ครับมีเพื่อนนะฮะถามเข้ามาว่าเราจะรัดเคเบิลไทยังไงนะฮะที่จะ ไม่ให้มอเตอร์มันขาดนะครับเพราะว่าหลายๆคนรวมถึงผมด้วยนะครับบางทีรัดเสร็จปุ๊บเงียบเลยมอเตอร์ นะครับเพราะว่าเราไปรัดผิดตำแหน่งนะครับ
ร้าน
รัดเอาทองแดง
น้อยๆปาก
ข้างใต้เนี่ยขึ้นมาด้วยนะฮะขาดนะครับ
ไข่สดป้ายสีแดงตระหง่านตรงนั้นตรงข้ามซอยวัดใหญ่
ฉะนั้นจุดไหนล่ะที่เราจะวัดที่เราจะมัดแล้วมันค่อนข้างปลอดภัยนิดนึงนะครับก็ มันจะเป็นตำแหน่งนี้นะฮะตำแหน่งที่ หัวขดทั้งสองขดมันมาซ้อนกันนะเช่นอันนี้นะฮะนี่นะครับขดนี้มามาขดนี้มานะแล้วมันจะมาชนกันอยู่ตรงนี้นะฮะตรงนี้แหละคือตำแหน่งที่ปลอดภัยนะฮะ
ไข่สดร้านเรานั้นเอามาจากฟาร์ม
นี่นะฮะตรงนี้นะฮะ ขดนี้มาเห็นไหมขดนี้ก็มา ขดนอกมาขดในมานะฮะแล้วมันจบกันตรงนี้นะฮะ
ตามวันที่ไก่ ไข่มาตอนไหน
ตรงนี้คือตำแหน่งที่ปลอดภัยที่สุดในการรัด cable tie
ก็ส่ง
นะครับส่วนที่ไม่ปลอดภัยเลยก็คือตรงกลางนะตรงกลางของทั้งขดนอกขดในนะทั้งขดนอกขดในเนี่ยถ้าเป็นตรงกลางมันเนี่ยนะครับ
มาให้เล เราก็
ไม่ปลอดภัยนะครับและเพื่อนๆนะฮะหลายๆคนก็ชอบมัดด้วยขดกลางนะเพราะรูมันใหญ่นะเพราะรูมันใหญ่มันมัดง่ายนะครับไอ้รูที่มันมาไขว้กันเนี่ยมันรูมันเล็กนะฮะมันไขว้กันเนี่ยรูมันเล็ก รูตรงกลางมันใหญ่แต่ว่าส่วนมากแล้วพอรัดไปเนี่ยถ้าโอกาสขาดมันมี ประมาณ 50% นะครับครึ่งหนึ่งอ่ะนะครับ
ได้
นี่ฮะเวลาที่เรารัดเนี่ยมันจะรัดตรงนี้หมดถ้าเราซื้อจากบ้านหม้อมาเราจะเห็นนะเขาจะรัดโคนเนี่ยหมดเลยนะฮะ
ร้านนี้
ตอนนี้เขายังไม่ได้ชุบน้ำยาเขาจะรัดตรงไหนก็ได้มันไม่ขาดหรอกนะครับเพราะว่าเวลาเรารัดแล้วมันก็ดึงเอาทองแดงอื่นมาด้วยได้มันดึงขึ้นมาได้นะเพราะว่ามันนิ่ม
ลอง
แต่ตอนนี้มันแข็งแล้วนะฮะ แล้วก็นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่ามันมีทองแดงตกท้องช้างแล้วมันตกท้องช้างแบบไหนนะเนี่ยดูภาพนี่
ซอยวัด
ผมขึ้นภาพไปดูนะฮะนี่แบบนี้แบบนี้เลยนะครับเนี่ยฮะเนี่ยฮะ
อยู่ด้านซ้าย
แบบเนี้ย ถ้าเรารัดไปเห็นไหมครับมันอยู่ตรงกลางข้างในเนี่ย อยู่ข้างในตรงกลางเห็นไหมถ้าเรารัดไปเนี่ยนะครับโป๊ะเชะเลยนะฮะมันขาดทันที
สด ใบ
นะครับมันขาดทันที
เพื่อคุณ
เพราะฉะนั้นนะฮะจำไว้นะฮะว่าอย่าไปรัดตรงกลางขดนะฮะ เคเบิลไทอย่าไปรัดตรงกลางขดและที่สำคัญนะครับก่อนรัด เราดูก่อนทุกครั้งจะปลอดภัยที่สุดนะเราดูก่อนเอาตาเราเนี่ยแหละมองเข้าไปว่ามีทองแดงมัน ตกท้องช้างอยู่ไหมนะเห็นลวดทองแดงตกท้องช้างเปล่าถ้าเห็นก็อย่าไปมัดถ้าไม่เห็นเราก็มัดได้เลยนะครับก็มีอยู่แค่นี้ครับ